พี่มากับกับเต้นไปน่้ปล่อยายลปลยแล้วมือปล่ยมือบปลอยปล่อยมันพุงบ่สอยชอยเลยเออจบแล้วบ่อแล้วล้างสีหากพี่มากับกับล้างสีหักแล้ว หลังสินักแล้วอไมือ่ใช่เนศสิห์ฮักโลกกำลังยจะในศสิห์เยี่ยยันในอุมอินเตอร์เออยี่ยยันในอุมอินเตอร์เนี่ผู้หนึ่งเงินแล้วไวิ่ตัวใหญ่บ่ยังี่ป่าคิงแหวก่อนโอ้โหไปอนาคเฝ้าอินเตอร์ผู้ใดเฝ้ายอดแน่เนี่ยฝ้าผู้ใดเป็นคนขี่นั่นแล้วเดียวกู้ขมาอุ้มหนักกุ่มอะไรกุ้มอันนั้นกลุ้มเอออุ้มขึ้นแล้ว យកអ៊ុំប៉ះយកអ៊ុំអ៊ុំនេះចូល Facebook ចូល Facebook អ៊ុំលើขา1